ONE ลุมพินี หนึ่งสองสอง โอกาสหลับสูงมาก ยอดมวย สาม พศ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์มวย ONE และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่ หนึ่งสองสอง นะฮะก่อนอื่นก็สรุปผล ONE ลุมพินี หนึ่งสองหนึ่ง ทีเด็ดของผมก่อนนะครับให้ไปห้าคู่มาสี่แพ้แค่หนึ่งนะครับโอ้โหถือว่ากลับมาคืนฟอร์มดีได้สักทีนะฮะแต่ก็ไม่แน่อาทิตย์นี้ก็อาจจะร่วงหมดเลยก็เป็นได้เริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นทางด้านเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนพบกับซิมอนในคู่นี้ผมมั่นใจซิมอนจากญี่ปุ่นมากๆนะฮะและไฟนี้ซิมอนก็ทำได้ดีตามมาตรฐานครับมีความรัดกุมสูงออกหมัดได้แม่นยำคมกริบอาวุธหลากหลายและท้ายที่สุดก็เอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่สองเท่านั้นนะฮะโอ้โหฟอร์มดีฟอร์มจัดจ้านมากๆร่างกายดีส่วนสูงดีอนาคตไกลแน่นอนเจ้าหนุ่มซิมอนคนนี้เปิดหัวมาสวยๆแบบนี้ผมก็ใจชื้นแล้วฮะแล้วไปกันที่คู่ที่สองนะครับอูเบตฮัสเซนพบกับเพชรนาเคียนสอนาเคียนเป็นไฟ rematch กันนะครับและในไฟนี้ผมก็ยังคงชอบอูเบตฮัสเซนนะฮะผมชอบในความเร็วความสดและอาวุธหลากหลายและท้ายที่สุดก็เป็นทางด้านอูเบตฮัสเซนชนะคะแนนเอกฉันท์ไปเลยนะฮะในไฟนี้ต้องบอกได้ว่าเพชรนาเคียนไฟนี้เนี่ยไม่มีทรงเลยนะครับไม่มีทรงไม่มีแรงเลยดูเหมือนสภาพร่างกายเนี่ยต่างจากไฟแรกที่เจอกันเยอะเลยนะฮะส่วนอูเบตฮัสเซนเนี่ยก็ทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับมีความเร็วมีจังหวะฉาบฉวยวงในสามารถตีเข่าได้ทำได้ดีกว่าในทุกๆด้านเลยในไฟนี้เรียกได้ว่าไม่ต้องมีไฟที่สามกันแล้วล่ะฮะไฟนี้ขาดกันจริงๆแล้วไปกันที่คู่ที่สามครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินพบกับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์คู่นี้ผมชอบไปทางด้านแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะฮะด้วยความเป็นค่ายสอเดชพันธ์และอาวุธก็ค่อนข้างดีนะแหลมสิงห์แต่ว่าในไฟนี้ครับเด่นเกรียงไกรฟอร์มดีนะฮะในวิเคราะห์เนี่ยผมบอกว่าที่ผมไม่เลือกเชียร์เด่นเกรียงไกรเนี่ยเพราะว่าความสม่ำเสมอไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าวันไหนฟอร์มดีเนี่ยคือหมัดคมอาวุธคมมากๆนะครับและไฟนี้เป็นไฟที่เด่นเกรียงไกรเนี่ยอาวุธคมกริบอาวุธหลากหลายดักต่อยดักเตะดักตีเข่าได้ดีมากๆจนท้ายที่สุดเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ไปนั่นแหละฮะแหลมสิงห์วันนี้เนี่ยผิดฟอร์มนะครับอาวุธไม่ค่อยเข้าเป้าเลยแต่ก็ยังมีดีที่ลูกอึดถึกทนนะครับโอ้โหโดนอาวุธแต่ละลูกเนี่ยทนได้ยังไงนะและในยกที่สามเนี่ยแหลมสิงห์ก็เดินบทเอาได้ลุ้นเหมือนกันนะครับพอเด่นเกรียงไกรโดนมั่งเนี่ยโอ้โหอาการออกให้เห็นเลยเสียดายที่วันนี้แหลมสิงห์ไม่แม่นเอาเสียเลยนะครับก็ล่วงนะฮะคู่นี้และคู่ที่สี่ของผมนะครับเป็นทางด้านโชคปรีชาพีเคแสนชัยพบกับตุยลินทัต ในคู่นี้เนี่ยผมชอบไปทางด้านมวยกะเหรี่ยงเมียนมาอย่างตุยลินทัตนะฮะเพราะว่า หนุ่มกว่าสดกว่าเป็นมวยกะเหรี่ยงเมียนมาตัวเดียวเลยที่อาวุธหลากหลายเหลือเกินต่อยเป็นทรงเหลือเกินและในไฟนี้ครับเป็นทางด้านตุยลินทัศน์ชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่สองเท่านั้นนะฮะอู้หูศอกเปิดแผลนี่สวยมากๆศอกกลับเนี่ยทำได้ดีสุดๆอาวุธเนี่ยคมกริบเลยออกหมัดแต่ละทีเนี่ยเข้าจุดหลับจุดสลบจริงๆนะครับโชคปรีชาเนี่ยโดนเนี่ยสะดุ้งทุกดอกเลยนะผมว่าร่างกายเริ่มมีผลแล้วแหละแต่ก็ไม่เป็นไรครับกลับไปทำร่างกายใหม่สู้ใหม่นะครับพี่โชคปรีชาและตุยลินทัศน์ก็คว้าโบนัสไปสวยๆงามๆเลยนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทมิงกะลาบาเลยทีเดียวและไปกันที่คู่สุดท้ายครับคู่เอกระหว่างเต็งหนึ่งแฟร์เทคกับมักซิมบักทินนะฮะคู่นี้ผมชื่นชอบเหลือเกินนะครับไปทางด้านมักซิมบักทินรัสเซียอันตรายนะครับเพราะว่าตัวใหญ่กว่าเยอะสูงยาวกว่าเยอะช่วงชกดีกว่าความเร็วก็ดีกว่านะครับหมัดเนี่ยหมัดหนักได้ลุ้นทั้งสองคนอยู่แล้วใครโดนก็มีสิทธิ์หลับทั้งคู่นะและในท้ายที่สุดก็เป็นทางด้านมักซิมบักทินนะครับที่เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองนะครับด้วยการศอกกลับอย่างสวยเลยนะฮะเต็งหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ยตายังเบลออยู่เลยนะกรรมการก็เลยจับแพ้ไปเลยแต่ในไฟต์นี้เต็งหนึ่งก็มีจังหวะที่ต่อยโดนมักซิมบักทินอยู่เหมือนกันนะครับในยกแรกมักซิมเนี่ยก็ออกอาการผวาอยู่เหมือนกันมาเลยทำให้รู้ว่าหมัดของเต็งหนึ่งเนี่ยยังคงได้ลุ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าร่างกายครับช่วงชกส่วนสูงเนี่ยมันห่างกันจริงๆนะฮะเหมือนไปต่อยกับยักษ์เลยนะครับเต็งหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะพอเจอมักซิมบักทินเข้าไปนี่โอ้โหเหมือนผู้ใหญ่ต่อยกับเด็กจริงๆก็ถ้าจะมีอะไรฝากถึงได้จากแฟนมวยผมว่าเต็งหนึ่งต้องลดน้ำหนักมาอีกสักรุ่นนะฮะด้วยรูปร่างส่วนสูงด้วยสรีระถ้าต่อยเฟเธอร์เวทน่าจะสบายกว่านี้นะครับพอไปต่อยในรุ่นไลท์เวทแบบนี้มันมีแต่ตัวเริ่มเทิมเลยนะฮะมันเสียเปรียบจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับสู้ใหม่กันไฟหน้านะฮะนี่แหละครับทีเด็ดของผมห้าคู่มาสี่แพ้หนึ่งถือว่าดูดีเลยนะครับโอเคครับแล้วไปลุยกันต่อใน ONE ลุมพินี หนึ่งสองสอง กับคู่มวยที่ผมชื่นชอบนะฮะจะมีคู่ไหนบ้างก็ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นทางด้านฮามาดาอัสมานีพบกับนาดากะโยชินาริ เริ่มที่ฮามาดาอัสมานีก่อนเลยนะครับผมส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับฮามาดาเนี่ยเป็นมวยคิกบ็อกซิ่งอาชีพนะครับเท่าที่ไปตามดูมาต่อยทั้งในกลอรี่ทั้งในรายการไลฟ์ทั้งในรายการอิสกาอะไรพวกนั้นแหละในทวีปยุโรปทำนองนั้นแหละครับผมตามข้อมูลที่รายการวันให้มาเนี่ยก็เป็นแชมป์อิสกาเลยนะไม่ธรรมดาเหมือนกันสไตล์การต่อยเท่าที่ผมดูเนี่ยจะเป็นคิกบ็อกซิ่งจ๋าๆเลยจะเป็นมวยจังหวะดักต่อยหมัดสาดแข้งต่อยหมัดเนี่ยออกพร้อมกันได้เตะซ้ายเตะขวาได้จังหวะฉาบฉวยม้าล่ออะไรทำนองนั้นแหละครับมีความเร็วออกได้ต่อเนื่องดีเหลือเกินนะครับแต่เท่าที่ดูมาเนี่ยเวลาโดนลูกหนักเข้าไปเนี่ยก็แหยงๆเหมือนกันนะฮะอาจจะมีดีที่ออกอาวุธได้ต่อเนื่องและแม่นยำคมกริบนั่นแหละส่วนลูกหนักเนี่ยก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับเป็นสายเก็บคะแนนซะมากกว่า และที่สำคัญไฟต์นี้เขามาต่อยกติกามวยไทยนะฮะผมไม่รู้ว่าฮามาดาเนี่ยใช้ศอกเป็นหรือเปล่านะครับเท่าที่ดูมาก็ตีเข่าเป็นนะเข่าลอยเป็นนะเพราะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ต้องมาลุ้นกันในการเปิดตัวไฟต์แรกของเขานั่นแหละครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนสำหรับฮามาดาอัสมานี ข้ามฝั่งไปทางด้านนาดากะโยชินาริของเอวะสปอร์ตยิมนะครับนักชกญี่ปุ่นวัย ยี่สิบสี่ ปียอดมวยแห่งวงการญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนนะฮะมาโชว์ฟอร์มให้เราเห็นแล้วสองไฟต์ในรายการ ONE นะเริ่มจากการน็อกเอาท์รักเอราวันไปเลยนะครับและไฟต์ล่าสุดเนี่ยโอ้โหต่อยซะบันลือโลกไปไม่เป็นเลยนะครับเรียกได้ว่านิ่งคม ไอ คิว สูงอาวุธมวยไทยเนี่ยสวยงามมากๆออกได้ทุกลูกฉลาดเป็นกรดความเร็วเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะครับนาดากะอย่างที่พวกเราได้เห็นมานั่นแหละกี่ไฟต์แล้วก็ไม่รู้นะครับที่ยังไม่แพ้ใครมาเลยเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆไม่มีอะไรให้พูดถึงมากครับนี่คือยอดมวยแห่งวงการญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนเลยน่าจะเป็นนักมวยไทยประเทศญี่ปุ่นที่เก่งที่สุดแล้วแหละผมว่าณปัจจุบันนะผมพูดอย่างนั้นได้เลยต้องมารอดูนั่นแหละครับว่าไฟท์ที่สามของเขาจะคว้าชัยต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับนาดากะโยชินาริ และคู่นี้ครับฮามาดาอัสมานีพบกับนาดากะโยชินาริกติกามวยไทยไม่ต้องเลือกให้ยากเลยครับจิ้มไปที่นาดากะได้เลยนะฮะความเป็นมวยสูงกว่าแน่นอนด้วยกติกามวยไทยอาวุธคมกว่าหนักกว่าฉลาดมากกว่าแต่เรื่องความเร็วเนี่ยไม่แน่นะฮะเพราะว่าฮามาดาอัสมานีเนี่ยก็มีความเร็วและออกหมัดได้เข้าเป้าดีเหมือนกันแต่นั่นแหละฮะมันเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เขาทำได้ดีพอมันเป็นกติกามวยไทยผมก็ไม่เคยเห็นอัสมานีเนี่ยต่อยกติกามวยไทยนะเท่าที่ดูฟอร์มก็มีแต่คิกบ็อกซิ่งทั้งนั้นเพราะฉะนั้นครับไฟต์นี้นาดากะชนะได้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะน็อกได้หรือเปล่านะเพราะเจ้าอัสมานีเนี่ยก็มีความเร็วน่าจะหลบหลีกอาวุธได้ดีเหมือนกันแต่นั่นแหละฮะไม่ต้องคิดเยอะเลือกเชียร์ไปที่นาดากะโยชินาริฝันหวานฝันดีไม่เสียใจแน่นอนนะครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านโมฮัมหมัดเซียซารานีพบกับออสการ์ซีเกิร์ต เริ่มที่โมฮัมเหม็ดเซียซารานีก่อนเลยนะครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีทีมเมดี้ซาตูจากอิหร่านนะครับฟอร์มเนี่ยถือว่าดีมากๆนะฮะในรายการต่อยแปดไฟต์ชนะหกแพ้เพียงสองเท่านั้นและในสองไฟต์ที่เขาแพ้เนี่ยมันเหมือนเขาขี้เกียจมาต่อยยังไงก็ไม่รู้นะฮะเหมือนใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่การต่อยก็เลยดูไม่เป็นธรรมชาติไม่ใช่ฟอร์มที่แท้จริงนะครับโดยปกติแล้วโมฮัมเหม็ดเซียซารานีเนี่ยโอ้โหอาวุธหนักแรงมีความอึดถึกทนร่างกายแข็งแรงมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะอาวุธออกได้ทุกลูกในกติกามวยไทยแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยต่อยคิกบ็อกซิ่งนะฮะสองไฟต์มาแล้วนะเริ่มจากการเอาชนะคะแนนไม่เอกฉันท์หลิวเหมิงหยางจากจีนไป และไฟต์ล่าสุดคิกบ็อกซิ่งเนี่ยชนะซุปตาจากญี่ปุ่นอย่างคาอิโตะโอโนะนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆพอเปลี่ยนมาต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยโมฮัมเหม็ดเซียซารานีเนี่ยอาวุธก็ดีอยู่แล้วครับออกได้หนักหน่วงชัดเจนถึงแม้ว่าจะออกน้อยไปหน่อยแต่ว่าออกแต่ละทีเนี่ยก็เข้าเป้าดีเหลือเกินนะครับเรื่องสภาพร่างกายไม่ต้องเป็นห่วงครับอึดถึกทนผมเรียกได้ว่าเป็นมารัตน้อยแล้วกันนะฮะทรงคล้ายๆกันเลยออกน้อยแต่ว่าร่างกายดีออกแต่ละทีเนี่ยได้ลุ้นตลอดนะครับไม่มีอะไรให้พูดถึงมากครับไฟนี้ไฟที่สามต่อยคิกบ็อกซิ่งต่อเนื่องผมคิดว่าเขาน่าจะยังคงทำได้ดีนะฮะสำหรับโมฮัมเหม็ดเซียซารานีรอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านออสการ์ซีเกิร์ดนักชกโปแลนด์วัย ยี่สิบสี่ ปีนะฮะเท่าที่ไปตามดูฟอร์มดูไฮไลท์มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกนักชกที่ออกอาวุธได้ดีนะออสการ์ซีเกิร์ดทรงการต่อยเนี่ยก็ดูมีทรงเลยอาวุธครบเครื่องนะครับในกติกามวยไทยเนี่ยหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ดีมากๆโดยเฉพาะศอกกับเข่าเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆนะครับแต่นี่มันเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะแต่ดูจากการสเต็ปการออกหมัดการสาดแข้งเนี่ยออกหมัด หนึ่ง สอง สาม ดักต่อยหมัดเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองดูฟอร์มตามคลิปที่ผมเอาขึ้นโชว์อยู่นะฮะผมว่าเข้าตาหรือเปล่าสำหรับออสการ์ซีเกิร์ดเดินสายต่อยทั่วประเทศนะฮะไปต่อยกับมวยเขมรก็มีมาแล้วนะสำหรับเจ้าออสการ์เนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาต่อยในรายการ ONE ไฟต์แรกเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะเห็นหลายคนแล้วนะครับเก่งมาจากที่อื่นพอมาเจอรายการ ONE เนี่ยอาจจะเอาตัวไม่รอดก็เป็นได้แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับต้องมารอชมรอเชียร์กันนั่นแหละว่าออสการ์ซีเกิร์ดจะทำได้ดีแค่ไหนในการเปิดตัวไฟต์แรกในรายการ ONE รอชมกันครับและคู่นี้ครับโมฮัมเหม็ดเซียซารานีกับออสการ์ซีเกิร์ด ไม่ต้องเลือกยากเลยนะครับต้องไปทางด้านเซียซารานีอยู่แล้วนะเพราะเราเห็นฟอร์มกันมาดีอยู่แล้วแล้วเขาเป็นนักชกที่ครบเครื่องครับหนักแรงอึดถึกทนอาวุธครบถึงแม้ว่าจะมีตำหนิสองไฟที่แพ้คือสภาพจิตใจเนี่ยไม่ได้จริงๆนะฮะเหมือนคนขี้เกียจมาต่อยต่อยให้มันเสร็จๆไปอะไรทำนองนี้นะครับแต่นอกจากสองไฟนี้ที่เหลือก็ perfect ครับไม่มีอะไรให้น่ากังวลเลยเผลอๆอีกไม่นานเนี่ยน่าจะได้สัญญาเหมือนกันนะครับเจ้าโมฮัมเหม็ดเซียซารานีส่วนออสการ์ซีเกิดมาเปิดตัวในรายการครั้งแรกผมคิดว่าอาจจะแพ้ประสบการณ์เซียซารานีนะแม้อายุจะเยอะกว่าและที่สำคัญนะครับส่วนสูงเนี่ยห่างกันนะเซียซารานีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดออสการ์ซีเกิดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเท่านั้นอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับผมคิดว่าถ้าออสการ์ซีเกิดจะเอาชนะเซียซารานีได้เนี่ยต้องใช้จังหวะฝีมือพอสมควรเลยนะฮะไอการดักออกหมัดดักแทงเขาเนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้วถ้าทำได้ดีต่อเนื่องก็ได้ลุ้นเหมือนกันแต่ท้ายสุดไฟนี้ก็ต้องเชียร์ไปทางด้านโมฮัมหมัดเซียซารานีไม่น่าจะทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนในการต่อยคิกบ็อกซิ่งไฟที่สามของเจ้าตัวรอชมรอเชียร์ครับ ไปกันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านทองลำพูน เอฟ เอ Group พบกับเกาะเต่าเพชรสมนึก เริ่มที่ทองลำพูน เอฟ เอ Group นะครับนักชกไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีหนึ่งในนักชกฟอร์มดีของรายการเลยนะฮะต่อยหกไฟเนี่ยชนะรวดเลยเป็นการชนะน็อกชนะ ที เค โอ เนี่ยถึงสามไฟเลยด้วยกันนะครับผมสองไฟล่าสุดเนี่ยต่อยกับนักชกคนเดิมนะครับนั่นก็คือมังกรบูมเด็กเซียนแลกอาวุธกันสุดเดือดสุดมันเลยนะฮะทองลำพูนเนี่ยเป็นหนุ่มสดนะครับอาวุธครบเครื่องเดินหน้าค่าเรียบเหมือนกันนะฮะไม่รู้จักคำว่าถอยหัวจิตหัวใจเนี่ยเกินร้อยร่างกายเนี่ยดีมากๆการออกอาวุธเนี่ยมีความหลากหลายออกได้ทุกลูกอันตรายทุกลูกจริงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งนักชกที่น่าจับตามองจริงๆเลยสำหรับทองลำพูนแทบจะไม่มีอะไรให้ติเลยนะฮะเพราะว่าเวลาโดนอาวุธคู่ต่อสู้เนี่ยก็ทนดีทนได้เหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวต้องมารอชมนั่นแหละครับว่าจะฟอร์มแรงต่อเนื่องเป็นไฟท์ที่เจ็ดหรือเปล่า รอชมกันนะครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกนักชกไทยวัย ยี่สิบ ปีนะฮะต่อยในรายการเนี่ยสามไฟนะเป็นการแพ้ชนะแพ้สลับกันไปนะครับไฟล่าสุดที่ต่อยในรายการเนี่ยน่าจะสองปีได้แล้วมั้งนั่นก็คือการแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้กับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะฮะโดนนับไปนะในไฟนั้นแต่โดยรวมแล้วสไตล์ของเกาะเต่านี่ก็ใจเกินร้อยครับไม่มีคำว่าถอยเหมือนกันรายนี้อาวุธครบเครื่องออกได้ทุกลูกจะเป็นสไตล์แบบเดินนิ่งๆหาจังหวะออกอาวุธดีๆเวลาที่จะปิดเกมเวลาที่จะบู๊เนี่ยก็ออกอาวุธได้เป็นชุดดีเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าอาวุธอันตรายทุกลูกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวงในตีเข่าหรือฟันศอกเนี่ยทำได้หมดเลยแต่ระบบการป้องกันตัวเท่าที่ผมมองสามไฟเนี่ยโดนอาวุธคู่ต่อสู้ได้ง่ายเหมือนกันนะครับแต่มันก็หักล้างไปด้วยใจที่มันเกินร้อยนะฮะแม้ว่าจะโดนนับแม้ว่าจะโดนต่อยแต่ว่าใจสู้ดีจริงๆสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการห่างหายไปจากรายการหลายปีนี่แหละครับผมไม่รู้ว่าความคุ้นชินคุ้นเคยเนี่ยจะหายไปเยอะพอสมควรหรือเปล่าก็ต้องมารอชมรอเชียร์กันนะครับว่าการกลับมาของเกาะเต่าเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับและคู่นี้ครับทองลำพูนกับเกาะเต่าโอ้โหสไตล์มวยนี่พอกันเลยนะฮะอาวุธมีครบทั้งคู่เป็นมวยที่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีถอยเหมือนกันแต่ทองลำพูนเนี่ยเท่าที่มองจะเดินเร่งกว่านะส่วนเกาะเต่าเนี่ยจะเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่มีคำว่าถอยคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะวัดกันที่ความแม่นยำของอาวุธนั่นแหละน่าจะแลกอาวุธกันแบบสุดเดือดสุดมันเลยก็ว่าได้นะครับในไฟนี้และท้ายที่สุดผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทองลำพูน เอฟ เอ Group แล้วกันนะฮะฟอร์มดีต่อยในรายการต่อเนื่องน่าจะเป็นข้อได้เปรียบของทองลำพูนนะครับและเท่าที่สังเกตเนี่ยผมคิดว่าทองลำพูนน่าจะมีความหลากหลายในการเข้าทำมากกว่านิดๆนะฮะการออกหมัดการออกอาวุธเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่คู่นี้ก็ยังมีอาวุธที่พอกันทุกลูกนะครับใครโดนอาวุธหนักๆจังๆผมคิดว่าน่าจะมีนับมีน็อกเหมือนกันนะคู่นี้เพราะฉะนั้นต้องมารอชมรอเชียร์กันนะครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์พบกับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนา เริ่มที่ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ก่อนเลยนะครับผมเจ้ายักษ์แคะน้องหนอนบุ้งนะฮะโอ้โหอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วหนึ่งในนักมวยฟอร์มดีของรายการวันเลยนะฮะต่อยมาเก้าไฟเนี่ยทรงชัยน้อยไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดมากถึงแม้ว่าตัวจะเล็กสูงเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยแต่ว่าเตี้ยตันนะครับยิ่งต่อยยิ่งอึดแรงนี่ดีมากๆนะฮะออกลูกบู๊ลูกหนักได้ตลอดหมัดเนี่ยได้ลุ้นแน่นอนนะครับพลังอาวุธอย่างที่พวกเราเห็นฟอร์มกันมานั่นแหละครับคงไม่ต้องมีอะไรให้พูดถึงมากจุดอ่อนเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยนะตั้งแต่ต่อยมาเนี่ยเรียกได้ว่าร่างกายดีมากๆพลังดีมากๆแต่อาจจะมีแค่เจ้าทรงชัยน้อยเนี่ยตัวเตี้ยตัวเล็กกว่าชาวบ้านเขานั่นแหละครับผมแต่ผมมองว่าไม่น่าใช่ปัญหาเท่าไหร่นะด้วยความตัวเล็กแต่แข็งเนี่ยเดินบู๊เดินทำได้ตลอดปัจจุบันก็มีสัญญาวันแล้วนะครับผมไฟนี้ก็ลงมาต่อยวันลุมพินีสักเล็กน้อยนะเพราะว่าหาคู่ชกยากในรุ่นนี้เนี่ยคู่ชกก็ค่อนข้างน้อยอยู่ทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายครับฟอร์มดีอยู่แล้วรอชมอย่างเดียวนะฮะว่าเขาจะดีต่อเนื่องเป็นไฟที่สิบหรือเปล่า รอชมกันครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานักชกไทยวัยสามสิบปีนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หมัดได้ลุ้นนะครับพลังอาวุธเนี่ยออกได้ทุกลูกนะฮะจะเน้นหนักไปที่สาดแข้งต่อยหมัดนั่นแหละเวลาออกหมัดชุดเนี่ยเวลาเข้าเป้าเนี่ยได้ลุ้นได้เสียเลยนะหนุ่มสุรินทร์ออกได้หนักหน่วงออกได้แม่นยำนี่เพิ่งกลับมาต่อยในรายการอีกครั้งเนี่ยน่าจะสองไฟต์ได้แล้วมั้งครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยหายไปสักพักเลยการกลับมาของหนุ่มสุรินทร์เนี่ยก็ยังฟอร์มถือว่าโอเคนะชนะมาได้ต่อเนื่องอยู่เหมือนกันฟอร์มในรายการเนี่ยห้าไฟต์ชนะรวดนะครับแต่ในฟอร์มที่กลับมาต่อยอีกครั้งเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าสภาพร่างกายของหนุ่มสุรินทร์เนี่ยยังไม่เข้าที่เข้าทางนะฮะในช่วงไปปลายยกเนี่ยอาจจะมีหมดให้เห็นบ้างเรี่ยวแรงเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ไฟต์ล่าสุดเนี่ยก็สามารถกดน็อกแป๊ะยิ้มได้เลยนะทั้งที่ตัวเตี้ยกว่าเรียกได้ว่าพลังหมัดของเขาเนี่ยได้ลุ้นแน่นอนต่อยท้องแปะยิ้มล่วงลงไปกองเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยที่ฟอร์มดีเลยนะฮะต้องดูที่เรี่ยวแรงเท่านั้นแหละว่าจะดีแค่ไหนรอชมรอเชียร์กันครับและคู่นี้ครับทรงชัยน้อยกับหนุ่มสุรินทร์ถึงแม้ว่าสถิติทั้งคู่เนี่ยจะชนะรวดทั้งคู่นะครับแต่ไฟต์นี้ยังไงก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่ทรงชัยน้อยนั่นแหละฮะแม้ว่าจะตัวเล็กกว่าแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับเตี้ยตันหนักแรงมีความฟิตสภาพร่างกายดีเยี่ยมผมคิดว่าถ้าทรงชัยน้อยเดินบทเดินบี้เข้าไปเนี่ยหนุ่มสุรินทร์อาจจะหมดแรงได้นะฮะเพราะเท่าที่ดูฟอร์มมาเนี่ยอย่างที่ว่าไปครับผมไม่รู้ว่าร่างกายเข้าที่เข้าทางหรือเปล่าหลังจากกลับมาต่อยอีกถ้าออกอาการหมดให้เห็นเนี่ยผมคิดว่าเจ้าหนอนบุ้งเนี่ยบดเอาถึงน็อกได้เลยนะครับแต่ก็อย่างที่ว่าไปครับหมัดของหนุ่มสุรินทร์เนี่ยก็ยังได้ลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไฟนี้รอชมรอเชียร์กันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรแต่เลือกเชียร์ไปที่ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ และมากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นทางด้านพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์พบกับอัสซาดูลาอิมานกาซาลีเยฟ เริ่มที่ยอดมวยสามพศพันพยัคฆ์ก่อนเลยนะครับผมนักชกไทยวัยยี่สิบเก้าปีหลังจากกลับมาต่อยได้สามไฟเนี่ยพัฒนาการผมมองว่าก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะสภาพร่างกายเพราะว่าเรื่องฝีมือเนี่ยเราก็รู้กันดีอยู่แล้วแหละว่าพันพยัคฆ์เป็นมวยฝีมือซ้ายจัดจ้านนะครับสายตาดีฉลาดออกอาวุธได้ค่อนข้างแม่นยำคมกริบเลยทีเดียวอาจจะขาดลูกหนักไปด้วยสไตล์เป็นมวยฝีมือนั่นแหละแต่ว่าประสบการณ์ของเขาความเป็นฝีมือของเขาเนี่ยก็สามารถทำให้เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้มานักต่อนักแล้วเหมือนกันหลังจากกลับมาต่อยได้สามไฟเนี่ยมีแพ้น็อกไปหนึ่งไฟนะครับก็คือแพ้ให้อีกอร์บริเกรฟไฟแรกที่กลับมาต่อยเนี่ยชนะซีวิอูวิเตสไปคะแนนเอกฉันท์แต่ว่าท้ายยกเนี่ย เวลาโดนบทหนักๆเนี่ยก็ออกอาการเหมือนกันนะฮะและไฟล่าสุดสามารถชนะ ที เค โอ มาจิสเซดาลีได้นะฮะเพราะว่าด้วยความเป็นมวยของพันพยัคฆ์มีมากกว่ามาจิสเซดาลีอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็คล้ายๆกับไฟแรกครับถ้าโดนอาวุธคู่ต่อสู้เนี่ยก็มีสะดุ้งเหมือนกันนะพันพยัคฆ์เนี่ยไม่รู้สภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรนะฮะผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยสไตล์การต่อยเนี่ยยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปจากช่วงแรกๆที่มาต่อยในรายการเลยนะจะเป็นการใช้จังหวะฝีมือสาดแข้งซ้ายหนักๆคมๆต่อยหมัดแม่นๆใช้สายตาหลบหลีกคู่ต่อสู้แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยนะฮะแล้วปัจจุบันนี้นักชกต่างชาติเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลนะครับถ้ายังคงต่อยทรงเดิมเนี่ยผมมองว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องมารอชมรอเชียร์กันนั่นแหละว่ายอดมวยสามพศจะชนะได้ต่อเนื่องหรือเปล่า รอชมกันนะครับ ข้ามฝั่งไปทางด้านอัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟรัสเซียอันตรายวัยยี่สิบสองปีนะครับนี่คือตัวเต็งตัวตึงของรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้ารัสเซียเลยนะฮะโหดเหี้ยมอำมหิตมากๆมาต่อยในรายการห้าไฟเนี่ยกดน็อกคู่ต่อสู้ไปถึงสี่ไฟนะครับและถึงแม้ในไฟที่ชนะคะแนนเอกฉันท์เนี่ยเขาก็สามารถเรียกนับคู่ต่อสู้ได้นะฮะเป็นมวยที่อาวุธหลากหลายสุดๆนะครับหมัดเท้าเข่าศอกศอกกลับ spinning back kick ออกได้ทุกลูกนะครับอะไรที่มันเป็นอาวุธของมวยไทยเนี่ยอัสดุลาทำได้ดีมากๆแล้วด้วยสไตล์การเตะของอัสดุลาเนี่ยผมมองว่ามันคล้ายๆกับพวกเทควันโดเหมือนพวกยูโดเหมือนพวกอะไรทำนองนั้นแหละฮะเตะแบบสะบัดสะบัดเนี่ยแรงอันตรายมากๆและอัสดุลาเนี่ยเป็นคนที่สูงยาวถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนแต่ว่าต่อยในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวโกงเลยนะครับเวลาขึ้นเวทีเนี่ยเจอผู้ต่อสู้เอามือค้ำค้ำแล้วก็ต่อยแล้วก็เตะแล้วก็ฟันศอกน่ากลัวสุดๆเลยไม่ต้องมีอะไรให้พูดถึงมากครับโหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆรัสเซียคนนี้ผมเชื่อได้ว่าถ้าอัสดุลาในไฟนี้เนี่ยถ้าเขากดน็อกคู่ต่อสู้ได้ได้สัญญาแน่นอนครับฟอร์มโหดขนาดนี้สไตล์ชัดเจนอาวุธหลากหลายจะเป็นอีกหนึ่งตัวตึงของหนึ่งร้อยสามสิบห้าใน ranking อย่างแน่นอนนะครับรอชมรอเชียร์ครับ และคู่นี้ครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์กับอัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟ โอ้โห ยอดมวย สาม พศมาเจอกับรัสเซียอันตรายที่โหดเหี้ยมอำมหิตมากๆ ส่วนสูงเนี่ยน่าจะห่างกันสัก ห้า เซนได้ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะฮะ พันพยัคฆ์ก็สูงยาวพอใช้ได้เหมือนกัน แต่ช่วงชกต่างๆเนี่ยอัสซาดูลาก็ดูดีกว่าเยอะครับ แล้วอย่างที่ว่าไปสไตล์ของพันพยัคฆ์เนี่ยผมมองว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ มันไม่ค่อยพัฒนาไปจากช่วงแรกๆที่เขามาต่อยฮะ ยังต่อยทรงๆเดิมอยู่ ผมว่าถ้ายังคงต่อยทรงเดิม ไม่มีแผนใหม่มาสู้กับต่างชาติเนี่ย อัสซาดูลากดน็อกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในไฟต์นี้เลือกเชียร์ไปที่อัสซาดูลาอิมานกาซาลีเอฟดีกว่าฮะ น่าจะมีการกดน็อกยอดมวยเกิดขึ้นได้ และจะเป็นการกดน็อกเพื่อคว้าสัญญา ONE Championship อย่างแน่นอนนะ ไม่ต้องพูดเยอะเลย ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากๆ น่าจะ แปดสิบต่อ ยี่สิบ ได้นะฮะ ที่อัสซาดูลาจะกดน็อกพันพยัคฆ์ได้เนี่ย แต่มวย ONE ครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกฮะ เพียงแต่ว่าอัสซาดูลาเนี่ยมันโหดจริงๆ ไม่รู้ว่าจะกดน็อกท่าไหน แต่มีโอกาสแน่นอนนะครับ รอชมรอเชียร์กันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีเด็ด ONE ลุมพินี หนึ่งสองสอง ของผมนะครับ จริงๆมีอีกหลายคู่ที่น่าดูเลยทีเดียวนะฮะ แต่ผมเอาแค่ ห้า คู่ก็พอ ถ้าเยอะกว่านี้มันจะล่วงหมดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เช่นเดิมเช่นเคย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี ครับ